ดีทุกคน วันนี้เรามีของเล่นมารีวิวให้ทุกคนได้ดูตัวใหม่ของเรา เจ้าเป็ด กับกับกาบนะคะ ทุกคนเรา แกะรอทุกคนแล้วนี่แอบใส่ถ่านรอทุกคนแล้วด้วย เจ้าเป็ดเหลืองมีหมวกด้วยทุกคนโคตรเท่ไปเลยนี่ มีปีกแบบนี้ด้วยเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูดีกว่าว่ามันมันจะเป็นยังไงอ้าวเปิดตรงไหนนี่สวิตช์อยู่ข้างหลังนะคะอ้าว ว้าว โอ้โห โอ้โห ไปแล้ว นาทิมไปแล้ว โอ้โหกลับมาก่อนมารีวิวเจ้าก่อนเจ้าเป็ดน้อย นี่ทุกคนเป็น มีไฟตรงกลางด้วยแล้ววิ่งขยับแบบนี้เลยนี่ว้าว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 อ้าว ล่วงไปอีกแล้ว วู้ นี่ เฮ้ยมือขยับได้ด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาเปิด สิงสาราสัตว์ของเรา เล่นเป็นเพื่อนดีกว่านี่ คิงคอง ซีบรา อ้าวนี่ ว้าวให้กำลังใจยืนอยู่ข้างๆไปเลย แล้วก็มีเจ้า dinosaur ด้วยเอา ไปเลยไปเลยโอ้ชนไปแล้วหมุนตีลังกา ให้พี่ก็อดซิลล่าไปตามดีกว่ามาแล้วเจ้าเป็ดน้อยเจ้ามารีวิวต่อเลย นี่ วู้เสียงน่ารักมากๆเลยโอ้ยหมุนตัวไปนู่นแล้ว โอ้ วู้ว้าวว้าว ว้าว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  หงายท้องเหมือนเดิมเลย นี่ ทุกคน ว้าวสุดยอดเลยมีเสียงแล้วก็มีล้อหมุนๆตรงนี้ด้วยนะคะ โอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายทุกคน